เราก็รู้แล้ว นะครับ ประตูฉุกเฉินรถคันนี้ใช้อะไรน้ำมันหรือ CNG นะครับใช้น้ำมันโอเค
ในกรณีฉุกเฉินเราสามารถมองหาเป็นตัววาล์ว เปิดปิดวาล์วตัวเนี้ยมันจะคุมระบบการทำงานของประตู อย่างเช่นตอนนี้คือประตูอยู่ในสถานะการปิดนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นว่าเราเปิด คือเรารอประมาณ15วิพอลมตรงนี้เงียบสามารถดึงได้เลยมันจะฟรีทันที เนี่ย
เปิดได้ทันทีครับ
มันจะเปิดได้ทันที แล้วไอดี วาล์ว control ตัวนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสำหรับรถคันนี้มีอยู่5จุดก็คือจุดแรกจะอยู่ที่ ผู้คนขับ คือคนขับสามารถเปิดปิดได้เลย2อยู่ที่ด้านหน้า3ก็คือด้านหน้าด้านนอก 4ก็คือด้านในตรงบันไดก็5ก็คือ ด้านนอกกับด้านหลังด้านนอก คือ ไอ้เขาเรียกยังไงนะครับคือทีมกู้ภัยเนี่ยสามารถเข้าช่วยเหลือเราจากด้านนอกได้ทันที จะอยู่ด้านหลังฝั่งขวามือนะครับซึ่งจะมีกลอนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการเปิดฝานี้ออกมาแล้วเปิดกลอนตัวนี้นะครับ แล้วดันประตูออกไป